นู่นน่ะ โอ้แขนหักครับ
ทีมงานหาของที่เรื่องกมอง
คะยอคะแย
ดอกแ
ครับสวัสดีครับผมวุฒิทีมงานพรานหม่องครับ วันนี้เราจะมาชม หมอรำครับหมอรำอะไรนะ
ใจเกินร้อย
ใจเกินร้อยครับใจเกินร้อย ใครร้อง
บอยวีรชัย
บอยวีรชัยครับอ้าว เดี๋ยว ลิ้นเริ่มติดขัดแล้ว
บอยสิริชัย
บอยสิริชัยครับแก้ไขครับบอยสิริชัยเดี๋ยวเราจะมา ชมกันนะครับว่า ข้างในเป็นยังไงตอนนี้คนกำลังเริ่มเข้ามาแล้วครับโอเคครับ เมื่อกี้เสียงเป็นไรครับเสียงเป็นไรครับ เทอร์โบคุงทีมงาน โบเทอร์โบ เทอร์โบ เทอร์โบเทอร์โบ รางวัลครับ ตอนนี้ทีมงานลอตเตอรี่นะครับทีมงานโคราชลอตเตอรี่ครับ ก็นั่งขายกัน เป็นไงพี่บรรยากาศเป็นไงครับ
กาดี
เดี๋ยวรอสักครู่เดี๋ยวเราเข้าไปข้างในกันนะครับเนาะ อันนี้ขายบริการลูกค้าก่อนครับ นะ อะไรครับ ใคร โอ้ค่าอะไรนะ โอ้ ค่าเมื่อย <laughs> เอ้า โอ้ทีมงานอะไรทีมงานอะไร ครับ ไปหาแม่เร็ว อันนี้ทำอะไรกันนะครับอันนี้ เรียกอะไรทำอะไรกันนะครับ
ข้ามเมื่อยค่ะข้ามเมื่อย
อ๋อซื้อน้ำมีฟองอีกแล้วโอ้โห อ้าวความสนุกสนานนะครับ ค้าขายครับ เจ้ารู้จักร้านยังเนี่ยจะไปเนี่ย
รู้ค่ะปากซอยโรงเรียนหนองบัว
โอเคครับไม่หลงนะไม่หลงนะ <laughs> เดี๋ยวเรา ไปชมข้างในกันนะครับ เดี๋ยวดูไปทีก็โอ้โหความสนุกสนานครับ นี่ขนาดจะไม่เข้าไปข้างในนะครับนี่ยังขนาดนี้ครับนี่ <laughs> อันนี้ขนาดยังไม่เข้าไปข้างในนะครับ ยังสนุกสนานขนาดนี้ครับ เดี๋ยว ผมขอฝากแผงไว้แป๊บนึงนะครับ เดี๋ยวผมเข้าไปทำ คลิปก่อนนะครับ ตอนนี้ดูจากข้างในนะครับ ดูคนก็เริ่มเข้ามาแล้วครับ วันนี้มีงานเดียวในโคราชนะครับ อ้าวไปไงครับ มายืน
ยืนรอคนครับ
รอคนนะครับ โอ้โหเพื่อนกันครับตั้งแต่ค่ายสุธรรมครับนี่ฝากช่องอะไรทีมงานพรานหม่องนี่ดูช่องทีมงานพรานหม่องเลยนะ YouTube
พอเถอะ
<laughs> ดูบรรยากาศการเข้าไปนะครับ ขายของขายของครับ ขายของขายของ ครับขายของขายของขายลอตเตอรี่ ดูบรรยากาศดูเวทีนะครับ ครับ บรรยากาศโดยรอบ
สวัสดีครับ พี่ตามหา
อันนี้ดูบรรยากาศโดยรอบนะครับบรรยากาศโดยรอบครับ
คนงามจากสารคามไปถึงเมืองขอน
ท่านใดไม่ได้อยู่เข้ามาดูบรรยากาศโดยรอบได้นะครับ
เนื้อเย็นแต่บ่เห็นหน้า แฟน
หมอรำใจเกินร้อยครับ
จากขอนแก่นไปอุดรธานีหาแก้วตาทั่วฟ้าทั่วครับไม่ได้นอนไม่ได้หลับก็อยากจะพบคนดีหาจนทั่วอุดรน้องก็ไม่เห็นมีจากอุดรธานีพี่ไปตามที่น้องคาย
ดูระบบเสียงนะครับระบบเสียง
ถึงลำโขงพี่นั่งลงห้องไห้หาจนทั่วแดนไทยน้องจากไปนี่หายจำจะข้ามลำโขง
ตอนนี้คนยังไม่เยอะนะครับกำลังเริ่มทยอยมานะครับคนยังไม่เยอะเท่าไหร่ครับกำลังเริ่มทยอย
ที่เวียงจันทน์
กำลังค่อยๆทยอยมานะครับ
วอนพระธาตุหลวงให้ดลชวนให้ได้พบ คนสวยเหมือนดังที่ไปฝัน
อันนี้มุมด้านขวาของเวทีครับ
ตามหานวลน้องจนทั่วนครเวียงจันทน์ไม่เห็นแม่เงาจอมขวัญพี่แทบจะกั้นใจตาย
หันหน้าเข้าเวทีมุมอยู่ด้านขวาครับ
พี่ตามหา คนงาม จากสารคามไม่รู้ว่าเจ้าไปไหน จึงฝากเสียงร้องลอยต้องตามสายลมไป
คนกำลังเริ่มเยอะมาครับ
ได้ข่าวแล้วแม่สามใบให้รีบกลับไปที่สารคาม
เป็นไงพี่ ฝากช่องเลยนะครับนี่เป็นไง ขายดีไหมครับเรื่อยๆเรื่อยๆได้แล้วโอเคอยู่ ได้ครับ โอเคนะพี่เนาะ เดี๋ยว ครับโอเค อ๋อมีระบบรักษาความปลอดภัยด้วยครับรอพอมีครับ
ถึงลำโค้งพี่นั่งลงห้องไห้หาจนทั่วแดนไทยน้องจากไปนี่หายจำจะข้ามลำโขงหาน้องแม่แก้วใจ จะข้ามลำโขงไปหาสามใบที่เวียงจันทน์ กราบปิงวอนพระธาตุหลวงให้ดลช่วย ให้ได้พบคนสวยเหมือนดังที่ไฟฝัน ตามหานวลน้องจนทั่วนครเวียงจันทน์ไม่เห็นแม่เงาจอมขวัญพี่แทบจะสั่นใจตาย พี่ตามหา คนงาม จากสารคามไม่รู้ว่าเจ้าไปไหน จึงฝากเสียงร้องลอยต้องตามสายลมไป
อันนี้เพิ่งหัวค่ำนะครับคนเพิ่งเริ่มเข้ามานะครับเดี๋ยวเราออกไปดูข้างนอกครับ
ได้ข่าวแล้วแม่สามใบ ให้รีบกลับไปที่สารคาม
อันนี้คนเพิ่งเริ่มเข้ามานะครับเดี๋ยวเราออกไปดูข้างนอกกันนะครับ คนก็ทยอยมาเรื่อยๆนะครับ
ส่วนเป็นแห้งใจแน่พี่น้องครับตามน้องกับสารคามมอบความสุขให้พี่น้องช่วงแรกครับก่อนอื่นครับ 10 นิ้วของผมพวกวันเทิงพร้อมกับลูกหลานทีมงานหมอลำใจเกินร้อยหัวหน้าบอยศิริชัย
อันนี้คนก็เริ่มทยอยกันมาเรื่อยๆนะครับของกินของอะไรก็มีเยอะครับ ท่านใดถ้า อยากตามมาก็ตามมาได้เลยครับ
ขอกราบกับน้องขอบพระคุณเจ้าที่พระแม่นางธรณีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่สิ่งสถิตณที่แห่งนี้ครับพร้อมกับกราบลงแทบตักพ่อแม่พี่น้องจังหวัดนครราชสีมาเบิร์ดสุขคนครับเมื่อนี้เดินทางเป็นแห่งใจให้กับลูกหลานทีมงานหมอลำใจเกินร้อยครับที่ลืมไม่ได้นะครับกราบขอบพระคุณคณะกรรมการฝ่ายจัดงาน
ถึงสว่างครับถึงสว่าง นี่ชุดรอบ ข้างนอกคนก็รอเข้ามาอยู่นะครับ
ผู้หลักผู้ใหญ่ที่มีส่วนร่วมในการจัดงานในค่ำคืนนี้ครับให้ความเมตตากับลูกหลานทีมงานหมอลำใจเกินร้อยหัวหน้าบอยศิริชัยมาเป็นส่วนหนึ่งในการเป็นแห่งใจนะครับก็คืองานการกุศลเพื่อพัฒนาคุณภาพการศึกษาโรงเรียนในศูนย์พัฒนาคุณภาพการศึกษาเมืองทักษิณณเขตหนึ่งครับเมื่อนี้เป็นงานอย่างยิ่งใหญ่ครับลูกหลานทีมงานหมอลำใจเกินร้อยมีโอกาสมาร่วมการร่วมงานขอบคุณพี่ๆเจ้าหน้าที่ตำรวจทุกท่านทุกฝ่าย
นะครับขายกันได้ไหมครับขายดีกันไหมครับ โอ้โห โอ้โ
ไม่ได้
ทุก
ห
ขายดีครับขายลอตเตอรี่ครับ
นายการไปรักษางานที่ไม่ได้ครับ
ลอตเตอรี่ครับ
นี่มีแต่ลอตเตอรี่นะครับไม่มีขายดีสักที่ครับ
ขอบคุณพี่น้องทุกความหักทุกแรงใจพี่น้องทุกท่านทุกคนทุกชมรม มือนี้เสีย
อ้าว
เวลาอันมีค่าครับออกมานั่งเป็นแห้งใจให้กับลูกหลานทีมงานหมอลำใจเกินร้อยคำขึ้นมือนี้
อันนี้ อันนี้ใครนะครับ
การแสดงบนเวทีครับมีสิ่งหนึ่งสิ่งใดผิดพลาดประการใดคำเบาคำจาใดบ่ถูกบ่ควรบ่เหมาะสมทุกนิ้วของลูกหลานทีมงานทุกชีวิตต้องขอกราบประทานอภัยพ่อแม่พี่น้องใบณโอกาสนี้ครับนี่คือความจริงใจจากลูกหลานทีมงานหมอลำ
อ้าวกลัวกล้องอีก ทีมงานพรหมองครับ เอาปิดรายการให้หน่อยครับปิดรายการให้หน่อย บ๊ายบายให้หน่อยบ๊ายบายบ๊ายบาย เอา ฟัง ไม่พูดไม่จาเลย
มื้อนี้แกงขายลอตเตอรี่เข้ากันสิขอปิดคลิปไปซ้ำนี่ก่อนเนาะครับเนาะ
ใจเกินร้อยทุกชีวิตครับ
เอาปิดรายการหน่อยเอา
ทีมงานคะยอคะแยขอปิดคลิปแค่ซ้ำนี่นะครับมื้อนี้ครับพี่น้อง
หลังจากเมื่อคืนครับลูกหลานทีมงานหมอความสุขพี่น้องในเขตอำเภอเมืองจังหวัดอุดรธานีน้องเมือนี้เดินทางมาหาพี่น้องถือว่าเป็นงานแรกนะครับสำหรับลูกหลานทีมงานหมอลำใจเกินร้อยหมอบความสุขให้พี่น้องในเขตจังหวัดนครราชสีมาสำหรับค่ำคืนมื้อนี้
อ้าว ฝากติดตามช่องทีมงานพรานหม่องและขอขอบคุ ณทีมงานโคราชลอตเตอรี่นะครับนี่ เสียต่อครับนี่ อันนี้ป้าต๋อมป้าต๋อมครับป้าต๋อมหนองพวง
ทีมงานหมอลำใจเกินร้อยครับ
เจ๊บ้าบินหรือเจ๊บ้าบอนะครับเนี่ย
มาจากบ้านเลขที่ 111บ้านโนนแสวงตำบลผาเมือง
อันนี้พี่น้องครับ วันนี้
อำเภอกันทรชัยจังหวัดมหาสารคามครับด้วยการนำทีมของพระเอกหมอลำใจเกินร้อยครับพระเอกบอยศิริชัย
มานั่งชมเฉยๆนะครับไม่ขายนะครับ โน่น อันนี้ เริ่มหลอกอะไรเด็กน้อยครับ
สร้างใจยิ่งใหญ่อลังการครับมอบความสุขกับพี่น้องสำหรับค่ำคืนมื้อนี้มาพร้อมกับบริษัทช้างอินเตอร์เนชั่นแนลจำกัดผู้ผลิตเครื่องดื่มตราช้างช้างเติมเต็มคำว่าเพื่อนเครื่องดื่มสมุนไพรวาซี่ครับสุขภาพดีได้คุณคำตอบที่ใช่สำหรับคน
พาเด็กน้อยเล่นอะไรครับ เทอร์โบเทอร์โบ เทอร์โบ เทอร์โบ โอ้โหได้แล้ว
กาเมนครับเพื่อผู้ผลิตประมาณกาเมนกาแฟเมืองไทยเฮียหม่ำข้าวมันไก่
ฝากปิดช่องกันหน่อยอะไรนะทีมงานอะไรนะ ดังๆดังๆ
ในเครือบริษัทสมานบีสเกตกรุ๊ปจำกัดให้เกียรติให้การสนับสนุนหลักอย่างเป็นทางการครับร่วมสืบสานวัฒนธรรมไทยอีสานหมอลำหมอแคนลำเดือดต่อก่อนความ
ฝากติดตามเลยด้วยนะ โอ้โห หมดเยอะแล้วครับ หมด 500กว่าบาทเกือบจะเป็นพันแล้วครับ
หมอลำใจเกินร้อยครับ
พาสองตัวไปกระจัง
ช่วงนี้ครับขอนำพาพี่น้องแฟนๆเข้าสู่บรรยากาศงานเพลงลูกทุ่งช่วงแรก
กระจังบ๊ายบายหน่อยเร็วบ๊ายบาย บ๊ายบายเร็ว
โชว์สืบสานงานศิลป์
ขอบคุณครับสวัสดีครั บ นู่นน่ะโอ้แขนหักครับ
ที่มาหาหง ที่ร่างกมอง
ขยอขยแย
เรื่องแย่